สบายดีพี่น้องสบายดียามบ่ายๆตอนนี้สาวแพง ย่างมาเฮือน จานขิดเนาะ หลังจากเลิกงานก็ไม่สมอย มิสมอยก้อยสมินเงียบกิ๊บคือสิเมื่อยแห้งไปก็ได้ มีสบอยบ่หรือแนวใดหรือยังแนวใด เออก็ยังบ่มิดปานใด เว้ย นึกว่าพากันเมื่อยมิดชะม้อยมาบ่ยังอื่นๆอยู่เนาะ
ใส่มันบ่มีเพียไหนไรมีแต่เพียข่อยจังสิเอาบ่
กินกิน
เพียข่อยนี่เจ้าสิกินบ่เดี๋ยวนี้มัน
หืม
แล้วเพียนั่น
เจ้าก็มีพี่อ่ะบ่เอื้อย
ว้า
ก็บ่กินแล้ว
บ่ได้
848
มันเมื่อย
เพี้ยเน่าๆนี่
อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ฮักก็แล้วเวียกแล้วงาน
ยังอุ่มๆอยู่เนาะยังอบอุ่นกันอยู่เนาะ
บ่ทันได้ปานใดยังบ่ทันได้แตกได้ยังกันเอ้ยน้องยังอุ่นยังเอียนกันอยู่แล้วบ่ทันได้หนีแต่กัน
อืม จัดขิดไปใช่เลยค่ะ
นอน
นอนเออ
สลบ
<laughs>
นอกแห้ง คือสิพื้นยากแหละกาว่า
อืม
จะเป็นใดทางนานยังบ่ทันได้ข่อยก็ยังบ่ทันไปอยู่อีร้อยไปให้อีร้อยไป
อืม
ให้อีสอนสอนมึงไปเด้อวะ กูเมื่อยแฮงกูสิเก็บ
เออแบ่งกันแต่เฮายังบ่ได้มาเนาะ
บ่ทันได้ไปคือกันแหละตัวเองกับบ่อื่นพอแล้วตัวเองก็ให้ลูกให้เต้าออกไปคือกันหั่นแหล้วตัวเองก็ได้
เฮายังวัน เฮายังให้ผัวเฮามา มันไก่กัน
ฮักก็แล้วนี่นะ
มันไก่กันโพด
จักสิเฮ็ดได้ก็สำตาสำตาเอ้ยน้องเฮ็ดนำกันหั่นแหล้วเนาะเฮาก็บ่ได้เล่นได้หัวอยู่
อืม
ก็มันก็อยากไปสิตายละไผก็ได้คู่คนมันหังยาก ฮักก็แล้วเวียกนี่ มึงดูในเครื่องของก็ยังละนึ่งละเนึ่งนี่ได้บ่ทันได้จัดแล้วฮักก็ล้างแล้วนางเอ้ย
มาจันขีดนอนเนาะ
นอน
มาบ่ถึกช่วง มาอีนางยังอยู่เนาะ เอาให้น้ำอีนางนี่แหละซะ อ่ะนางเอื้อผัดทางอิตาลีผักเงินมาช่วยเหลือ
ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อย
เออ
ขอบใจหลายๆเฮาก็
มาทำบุญทำทานร่วมงานป่านี่แหละ
แม่น โดย
ขนาดจันคิดนะเราหูอยู่หูกับเอื้อผัดอยู่
เออ
เพราะว่าได้ไปนำกันอยู่เด้
แม่น
ไปให้พรกับเจ้าแน่
อืม
ดีมีแห้งหายโรคหายภัยเอ้ยน้องที่ฝากเงิน
เออให้อยู่ดีมีแฮงเนาะหายโรคหายภัยเนาะ
อืม
ฝากคำมาให้ก็ได้
แม่น ฝากเงินมาให้ก็ให้
ขอมุกขอบใจหลายๆกับพวกเบ้ากับบ่หลายนี่แล้วยังน้อยยังหนุ่ม
ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะ เว้าบ่เว้าก็บ่หลาย
อืม
จัก
อืม
ประสบการณ์เว้าคือจาน
เออ
อ่า เฮามาเฮาก็บ่เห็นจานเพิ่นนอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็มอบยำน้องสาวเพิ่น นี่แหละเพิ่นผู้อยู่นำแม่
เอามาพี่มาพี่ใช่
ถ้ากันมีสมอยฮ้อนอะไรมื้อนี้ ฟังคำอวยพรแล้วบัดมีสมอยอยู่บ่มีไผป่า
ได้มาใจก่อน เอาน้ำยัง จะกินน้ำมั้ย ตัวจะกินน้ำยัง
เพื่อนนั่งล้างนั่นกูก็ว่าซ้ำกันกับคนนั้นลงเพื่อนล้างนั่นกับฟ้าเบิง
มันเย็นอยู่บ่
เบิ่งในแซ่นะเฮา
บ่ทันได้เมื่อพี่น้องจานขิดโจนตื่นนอน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แล้วแหละ
สบายดีไปกูคนเมื่อยมาพี่น้องเอ้ย แล่นเวียกเบิดมื้อเบิดเว้นเบิดเป็นเบิดคืน 2 3 4มื้อแล้ว
อืมเมื่อย
นี่ก็มื้ออื่นนี่ก็ญาติไปแม่ใหญ่อีก
ไม่ใหญ่อีก
มื้อนี้สิได้พักผ่อนน้อยหนึ่งก่อนพอมีแฮง
อืม
ลุกมาแล้วหันใจก็อยากติด
เมื่อย
เมื่อย เมียนกองบุญแล้วก็ไปเมียนนั่น ก็ยังเอา คนขนมและคนพวก โอ้ยหลายอันพันแนวพี่น้อง
อืม เมื่อยแห้ง อันได้พาดผากเงินมา
โดย เออไอ้ผัดหาเงินมาเอาบ่
แม่นมาให้500มาช่วยในการในงานนี่ล่ะ
โอ้ยสาธุไอ้ผัดเอ้ยขอบบุญขอบคุณเด้อเอื้อยเอ้ย ที่ฝากเงินมาให้น้อง
500 บาท
500 บาท
อืม
โดย ขอบมกขอบใจอยู่ดีมีแฮงเอื้อยเอ้ย ยังหักน้องยังแพงน้องคือเก่ายังบ่ลืม่น้อง
แม น บ่ลืม
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อไอ้ผัดเด้อให้เจ้ามันจะยืนในเจ้าหังจะมีเด้อเด้อ
โอ้ยสาธุ
น้องก็มีแม่ผู้เดียวก็ไปแล้วแม่เฮาน่ะบ่ได้อยู่นำเฮาละเอื้อย
อืม อืม มาพัก แสดงความเสียใจนำจานขีดเด้อเพิ่นว่า
โอ้ย
ทั้งแม่ใหญ่บุญมาแม่ใหญ่กำนำฝากแสดงความเสียใจทั้งสองครอบครัวเนาะ
เจ้าแม่ก็ตายแม่ใหญ่ก็เสียอีก
อืม อืม
จังว่าไล่มือกันไปผัดเอ้ย
อืม
ไล่เลี่ยกันกับเจ้าไปก็จังว่าพี่น้องเขาเจ้า
อืม
จะว่าบ่ได้ปิ่นได้ปัวเอ้ยผัดเอ้ย
อืม
ตายเพิ่นก็ เสียก็เสียกะทันหันบ่ฮอด30นาทีครับว่า
เป็นเมื่อย
เป็นเมื่อยแน่นหน้าอก แล้วก็เฮาเอาไปโรงหมอนำก็บ่ทันเฮานี่แหละอุ
อืม
้มเจีย แล่นขึ้นรถเพราะว่า ไปฮอดหมอเพราะว่าโอ้ยบ่อยากคักแล้วเพราะว่า
อืม
เอาเมื่อซะเพราะว่า จังว่าแล้วพากันเอามาฮอดเรือนเทิงซานแล้วก็เลยมาเบิ่งแม่แล้ว หายใจบ่หายใจแล้ว
อืม
จังว่า
เพิ่นก็มีบุญเกินเนาะ
โดย
เขาเอิ้นคนมีบุญพี่น้องเอ้ย
ก็เสียใจหั้นแหละเอ้ยเสียใจแรง ในชีวิตเฮาก็ ห่วยพี่น้องก็บ่ว่าก็อย่างหนึ่งแต่ความอันนั้นก็พ่อแม่แม่เฮานี่แหละ ทุกข์ยากลำบากมานำกัน
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยร้ายเคยเครียดเราดอก ก็อยู่นำ
เสียใจเบ
กันิโดย
ดแต่ว่าหาเอา เวลา
บ่ได้เคยร้ายเคยเครียดหยังวะเว้านำบักหำบักหำบ่คิดว่าแม่สิเสีย
เราต้องใส่เวลานะอาจารย์
ตอน โดยตอนแม่สิเสียน่ะก็ ผู้ข้าน่ะ อันปวดหัวแม่มาลำค้ำหัว
อืม
มาค้ำหัวโอ้ยจานั่นเจ้าปวดหัวบ่ลูกเอ้ยเจ็บหัวได้แม่เบิ่งนี่เป็นไข้ แม่สิหายามาให้กินแล้วไปเอายาน่ะมาให้ลูกกินเอาน้ำมาให้กิน กินแล้วบาดนี้แหละ เฮาก็กินเอาล่ะมาให้กินโอ้ยจักให้เฮากินหยังแม่เอ้ยเฮาบ่ได้เป็นหยังบ่มากมายดอกแล้วเอามาให้กิน พอแต่กินแล้วเพราะว่า แม่จะไปเฮ็ดเวียกก่อนว่าซั่น เฮากินแล้วแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกยังบ่คักอีกแล้วไปซื้ออันมาม่ามาให้เฮาอีก
อืม
มาม่ามาให้เฮา4ห่อ กินมาม่ากินข้าวกินน้ำแล้วนอนเด้อลูกเด้อว่าซั่น ฮ้วย คิดในใจว่าแม่ก็มันดีแท้เด้ว่ะ บัดแล้วลงมาอาบน้ำไปกลับไปเบิ่งเพราะว่าแม่ไปนอนขอหลออยู่แม่จะเป็นหยังแม่ เจ็บหัวใจแม่เจ็บมันเจ็บตะเอิกว่าซั่นบ่เจ็บหัวใจดอกโดยเจ็บหน้าเอิกมันแน่นหน้าเอิก
อืม จะเจ็บหน้าเอิก ถ้าแม่นอันนั้นก็เป็น
แล้วเมื่อยบาดนี้แล้วว่าเมื่อยโดย
หัวใจล้มเหลวหัวใจล้มเหลวเนาะ
รถกอกแกงพันขาผู้ขาลูกเอ้ยอย่าสุนีจากแม่เด้อแม่น่ะคือสิบ่ อยู่นำบ่ใหญ่บ่สูงแล้วว่าซั่นว้ายแม่เจ้าคือเว้าจังซี่ว่ะ
อืม
จังโอ้ยเสียใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยพัดเอ้ยเอื้อยใหญ่
อืม
จังว่าเฮาก็บ่จักแนว จัว่าลูกสิไปอันเฮ็ดงานอยู่เหมาะๆหยังว่า
อืม
ว่าสิได้ไปเฮ็ดงาน อยู่พู้นแหละทางอันเกาหลีพู้นแหละ บ่ได้ เงินได้หยังมาอั่น ใช้ค่าหนี้ค่าหยังว่าผู้ข้าก็ได้ นี่เป็นหยังก็ บัดแล้วไปปรับเป็นจั่งซี้ซะจั่งว่าฮักก็สิไปคือเก่านั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปคือเก่าอะไรเนาะ
แต่ได้มันได้อันนั้นแล้วมันก็
เพิ่นไปดีก็ดีแล้วเฮาก็มีหน้าที่สู้
ไปดีก็ดี สู้ไปนี่แหละยังเนื้อน่องสาวหล้านี่แหละแล้วก็ซุมเอื้อย
อืม
อยู่ไปนี่แหละ
สู้ๆเลยตามหน้าที่เฮาได้ไปอันลงทะเบียนอีหยังเลยเด้
โดย มันได้ลงไปลงทะเบียนได้ไปลงชื่อคักแน่ได้เสียเงินหลายแหละ
ได้ไปสัมภาษณ์หยังเลยเฮาก็ต้องไปตามอัน
โดย ใจว่าบ่อยากไปบ่อยากไปแล้ว ปาน้องแหละบาดนี้
อืม
น้องก็สิอยู่แนวใดแหละพักเบิ่ง
น้องก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องอยู่เต็มอึดๆอยู่
แต่ว่าในเมื่ออันนี้แหละก็สิ กลั้นใจนั่นแหละ
อืม
กลั้นใจไป
จานขิดก็สิไปเกาหลีพี่น้องเดือนหน้า
ก็สิไปเฮ็ดงานแต่ว่า
อ่ะ ก็
เพิ่นเว้าว่าเดือนห้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราก็บ่รู้ว่าเป็นเดือนห้าหรือเดือนหกเดือนอิหยังเราก็บ่จักแต่ว่ามันผ่านแล้วตรวจสุขภาพก็ผ่านแล้วเอื้อย
สู้ๆนั่นแหละ อืม ใช่ค่ะว่าเดือนสอง
เดือนสองน่ะไปอั่นตรวจเลือดบัดแล้วแล้วบ่ทันเดือนสองซ้ำตรวจเลือดนะเพิ่นตรวจให้ก่อนแต่เดือน12พู้น
เออ
แต่ว่านี้ก็พังเบิ่ง
สาวแพงกับสิขอจบคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ สู้ๆค่ะแหล้วเนาะ สาวแพงก็ยังเคยผ่านมาได้ <laughs> จานขิดก็ผ่านได้คือกันนั่นแหละ
ไปก็ต้องมีเนาะพี่น้อง ในจุดๆนี้นะ คนเฮานะบ่อยากเป็นก็จากตาย ต้องทำใจ
แม่น เฮาต้องใช้เวลา
ใช้เวลา
ในการทำใจ
ผู้เขามาเบิ่งมาแยงกะขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวก่อน บัดนี้บ่ได้กินข้าว